ฮ้องเพลงเกี่ยวกับปิ้งไก่เซโนพี่น้องผู้สาวขายปิ้งไก่ ดีใจ ที่อายนั้นมาเซโน มายองว่าน้องนิโก ว่าสาวเซโน ปิ้งไก่ใหญ่ ได้ยินคำยองจากไอ้ว่าน้องนี่งามหลาย โดยกับสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแหลมน้อยกะเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ยฝนตกทุกมื้อหลายบ่มีเวลาฮอด สิถอนหญ้าข้างหัวเนาะ ว่าสิเฮ็ดแต่หึงแล้วหักมื้อใดก็ตกคุมื้อแล้วมันเฮ็ดบ่ได้ฝนตกพี่น้องมันเปียกก็เลยว่ามื้อนี้ขับขับแรงขับบ่ายเลยพี่น้อง มันสิอยากแดดๆหน่อยน้อยหนึ่ง ก็เลยว่ามาฮุบตัวบัญชีถอนไว้แล้วเลยก็ สิมาถอนหญ้าต่อไปน้ำแคมหัวมันหกพี่น้องเอ้ย ทางบนข้างบนปูผักบัวนี่แหละพี่น้องทาง ทางข้างเฮือนเบื้องอื่นนะมันแล้วบ่แล้วมันบ่บ่หกปันใดพี่น้องเอ้ย ไปโอเคพี่น้องแต่ลำน้อยก็ไปถอนหญ้าก่อนพี่น้องบ้านนี้ <laughs> โอเคพี่น้องผู้สลำน้อยถอนหญ้าข้างหัว เอาตั้งแต่ส่วนนี้พี่ละไป มันมีกกอ้อยพี่น้องเอ้ย กกอ้อยกก กหน่อไม้เลี้ยงน้องนี่ก็ก็เลี้ยงหน่อไม้เลี้ยงน้องอันนี้ กระโปงได้ลำหนึ่งฮะกระปลูกปีนี้ กกอ้อยปลูกไว้กำลังใหญ่พี่น้องกกอ้อยก็พอได้ให้ให้เที่ยวกิน ยามเพิ่นอยากก็พอเพิ่นพอได้กินพอบ่ได้ ไปคอของหมู่พี่น้องเอ้ย โอ้ แล้วก็มีกก หัวสีไข่พี่น้องกกตะไคร้ กกอ้อยก็บ่ได้มัดไว้รถ บ่มีแนวครึ่งรถ อยากล้ม กกนี่ก็สิได้ตัดออกเลย ใส่เสียมมาลดยังบ่ทันอันนั้นคนนี้ก็กอหน่อไม้กำลังปงหน่อนี้น้อย มาพังไว้พี่น้องกอหน่อไม้เลี้ยงน้องพอได้กิน ยามแลง หัวหญ้าทอนหญ้ากับพี่น้องผู้พักบัวกัน แดดยังไข่เนี่ยพี่น้องบ่อยากให้มันเน่ายันมันเน่ายันมันเปื่อย ตกคู่มืออะไรเด้อพี่น้องคู่มือรายกาย่านไปว่า ดินผัดบ่มีเวลาสมั่งน้ำหลุด มันก็สิเปื่อยไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเลยพี่น้องมันก็บ่เปื่อยบัดเดียว นี่หกเทื่อพี่น้องเอ้ยทางนี้นะแล้วลำน้อยเอาบ่ บ่ได้บ่ทันทางนี้เพราะว่า คอยเห็ดไปเนาะ ลูกนอนแล้วก็ออกมาครัวหญ้า ไอ้เที่ยวเพิ่นก็ลิ้นอยู่เพิ่นนอนตื่นละ ทางนั้นยังว่าสแลมน้อยครัวเป็นแล้ว เที่ยวผู้นั่งลิ้นอยู่โต๊ะผู้ โอเคพี่น้องไปครัวหญ้าก่อนบัดนี้อย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องแต่แลมน้อยก็อยู่เฮือนแล้วบ่จักแนวถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง รถโอ้ยบ่อยากกล้าเขาถ่ายคลิปลงพี่น้องเอ้ย <laughs> กลัวแต่หญ้าวะ <laughs> เออ หัวหญ้าเอาเกี่ยวเลยก็เอาพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องสลับน้อยก็สิไป ถอนหญ้าก่อน เอาคอเกาะเกี่ยวเกาะพี่น้อง เอาเสียมผัดมันมันอันนั้นบ่ไปมันต้องได้เกี่ยว เกี่ยวมันสั่นก่อน มีกรุ๊บใส่เอาหมวกเกาะ อันนี้ก็ ตอเก่าที่สิขุดมา บ่เห็ดไว้พี่น้องเถื่อก่อนมันเอาหัว มีโป่ง <laughs> ค่อยเกาะเอา เกาะแล้วก็ดึงปีนไป ตัดเครือผักบ้วงพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ทางไทยเอิ้นคือการระบบผักบ้วงแบบ เอาไปลวกกินก็ได้พี่น้องลวกกินกับแจ่วก็ได้ เป็นหมากเวลามันเป็นหมากกับสีเขียวๆแล้วก็ มันสุกก็เป็นสีเหลืองๆเล็กน้อยเขาเอาไปกินหมากสุกมันก็ กินก็ได้ ยอดมันก็ไปลวกกินไปลวกกิน เรือผักบวก ขันหญ้าสั้นเฉลิมน้อยเสียเสียม ขวกไปน้ำนี่มันยาวพวก มันยาวก็มันเป็นรูปเป็นอันนั้น ดินเปียกแน่ ดินพลตก มันเปียก อืม เครือผักบุ้งค่ะพี่น้อง เอาเด็ดเอายอดมันไปลวกก็ได้นี่ มันหักหกเฉลิมน้อยก็เลยสิตัดออกจ้ะ เห็นแต่พอเท้าซักแล้วหมักมาเก็บแล้วก็เขาไม่เท้าปัดแล้วมาเก็บอยู่ มันหักหกหัวเฉลิมน้อยแล้ว มันลามไปทั่วที่ ลามเขามาฮอดชวนพักพี่ก็เลยว่าสิตัดออกซะ ปีนออกกองไว้แล้วก็จังสิฮุบออกไปถิ่มพี่น้อง ถ้าลำนักสิห้องเพลงให้พี่น้องฟัง ห้องเพลงลาวเนาะ เอาเพลงไผ่เซโน ไผ่เซโนคือว่า อันเซโนอยู่ฝั่งลาวพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยกะ เลโนบ่อยู่ฝั่งลาวเซโนพี่น้อง เซโนก็คือบน จุดผักโหลดที่สิขึ้นเมื่อ แต่สวรรณเขตหา สิขึ้นเมื่อเวียงจันทน์พุ่นแหละพี่น้องเพิ่นสิขายปิ้งไก่พี่น้องขายปิ้งไก่เซโน ปิ้งไก่ลาดบ้านเฮา คือสิบ่ให้มีไก่พันธุ์เลยเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบเอกลักษณ์ของ ของบ่อนนั่นเนาะ ของเพลงเกี่ยวกับปิ้งไก่เซโนพี่น้องผู้สาวขายปิ้งไก่ ดีใจ ที่อายนั้นมาเซโน มายองว่าน้องนี่โก ว่าสาวเซโน ปิ้งไก่ใหญ่ ได้ยินคำย้องจากไอ้ว่าน้องนี่งามหล ย เห็นแล้วติดตาตำใจ ไอ้ว่าอยากได้เด้ไผเสโน น้องบ่เคยลืม มืออายนั้นซื้อ <coughs> ว่าเขาแอบพี่น้องเอ้ย บ่ได้ห้องเพลงเติง หัวหญ้าแล้วมันเมื่อยเนี่ยมันก็พลังเสียงกับบ่มี น้องบ่เคยลืม มืออายนั้นซื้อปิ้งไก่ ไอ้ถามขายปิ้งเท่าใด โตใหญ่ๆ ปิ้งไก่เซโน น้องขายบ่แพง ดอกเด้ออายสิเอาจักโต อายอยากได้ผู้สาวเซโน ว่าเพลงใหม่ใช่พี่น้องเอ้ย แต่ลำน้อยสิมาห้องเพลงให้พี่น้องฟังเนาะเพลงอัน เพลงลาว เพลงอันผัวเก่าคืนดีพี่น้อง เกี่ยวกับผัวกับเมียนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพลงลาวเพลงพื้นบ้านเฮา ภาษาแบบบ่แม่นวัยรุ่นปานใดพี่น้องผู้เฒ่านี่จักหน่อยนะพี่น้อง <laughs> เพลงผัวเก่าคืนดีพี่น้อง ผัวเก่าคืนดีแต่เฮานี้อย่าคืนใจ บ่อย่าคิดลำไหล มาใส่ใจ น้ำของเก่าเก่า แต่สงสารลูกบุตรตาคิดฮอดพ่อเขา กันน้ำตาไหลลิ้นบ่เศร้า ย้อนผัวเก่าสิมา เอาคืน มันฝืนใจแท้ ย้อนเท่าแก่ให้คืนดี เลิกกันมาตั้งหลายปี จนเฮานี้เลิกเจ็บสะอื้น จะคืนมาใหม่ ว่าใหญ่กว่าพี่น้อง ได้ทั้งเสียมไทยทั้งเกี่ยว ตัวใดมันบนตัวใดมัน กกใหญ่ก็ใจ จอบใช้เสียม ก็เอาพี่น้องมันมีน้ำหญ้าหยุบน้ำ น้ำหญ้าหยุบเลยคันได้ปักเลยโคตรปวดคือยัง ยาวแต่หญ้าก็เป็นเครือไป ลมโวยๆพี่น้องคือน้ำสีท่วมในปีนี้ทางภาคเหนือของลาวก็ท่วมแห้งพี่น้อง จนว่าไหลผัดบ้านผัดเฮือนประชาชนไป ไหลแห้งเลยได้น้ำเห็นเพิ่นเอาลง เห็นในเฟซในโลกออนไลน์เลยเนาะพี่น้อง แล้วก็ทางบ้านชายแหลมน้อย เซ่ที่บอน เขาน้องชายแหลมน้อยไปใส่เบ็ดใส่มองนะ เซ่ปะกว้างๆลึกๆ แต่ว่าน้ำมันก็ขึ้นลายเลยพี่น้อง ใกล้สิล้นตะพังเลยพี่น้องคันล้นตะพังแล้วก็ออกใส่ทงหน้าแล้วบัดนี้พี่น้องส่วนทงหน้าแล้วเราก็ บ้านเฮือนแล้วบัดนี้พี่น้องเลย เจ็ดแปดปีมันสิท่วมเทื่อหนึ่งทางบ้านชายเล็มน้อยนะ คันท่วมก็ท่วมเฮิงเข้าน้ำนะบ่ยั่งพี่น้องตายเบิดเลยก็ น้ำก็ค้างอยู่นี่ประมาณ ประมาณเป็นเดือนพุ่นใดพี่น้องมาจังบก ถ้าเป็นเซเขตอื่นมันเซเซตื้น น้ำบกไวน้ำลงไวกะดำทิศเดียว อันนี้นะคันได้ท่วมแล้วนะ ประมาณทิศหนึ่งพี่น้อง <laughs> เออพอเป็นประมาณเดือนหนึ่ง อัน เครื่องเครื่องเชาเฮือนพี่น้องเอ้ยท่วมนะแต่หากเจ็ดแปดปีท่วมเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็นับมาแต่ปี ปีสองพัน ปีสองพันอัน สองพันสิบแปดน้ำท่วม สองพันสิบแปด น้ำท่วมสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่แล้วห้าปีเจ็ดปีนี้ ก็ ระวังอยู่พี่น้องเลย เขาแม่ใช้เล็บน้อยก็พอกันจนเมี่ยนเครื่อง แบบประเภทตู้เสื้อผ้าหรือว่าตู้เย็นแบบแนวเดียวนั่นก็ยกขึ้นชั้นเทิงเทิงเฮือนพี่น้องพวก แล้วก็ไปอยู่อยู่เฮือนหลังไม้ตัวบนสูงๆหั่น ตัวหลังเก่าหั่นตัวบน แล้วก็ อยู่หั่นแล้วก็อาศัยขี่เฮือพี่น้องเลยพายเฮือน้อย ว่าขออนุญาตนำเวลาไปเข้าห้องน้ำก็ต้องได้ขี่เฮือ แต่ละเฮือนมันสิต้องมีเฮือพี่น้องเลย ประจำไว้ถือปีมันท่วมมันก็ท่วมปีบ่ท่วมแล้วก็บ่ท่วม ถ้า คือคือสมัยนี้ผู้เพิ่น แบบฮู้แต่กี้มันบ่ได้ท่วมเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่ว่าเลยพี่น้องมันก็มีเขื่อนมีหยังมันก็เฮ็ดให้น้ำท่วม เฮาก็บ่ใกล้เขื่อนดอกแต่ว่ามันหัก มันก็น้ำมันมาเนาะพี่น้องมันก็ไปทั่วทีปเลยน้ำ แต่กี้มันบ่ได้ท่วมก็ เขาเฮ็ดเฮือนต่ำๆแต่กี้นั่นคือเดี๋ยวนี้นั่นไผเฮ็ดเฮือนรุ่นใหม่ต้องได้ยกสูงๆพี่น้องคูนขึ้น คูนดินขึ้นบักสูงๆเป็นเมตรเมตรปลายสองเมตรผู้ใดเฮ็ดสูงๆไว้คูนไว้พี่น้อง เพื่อพวกเพื่อนมันก็สูงมันก็วิทน้ำท่วมก็สามารถอยู่ได้ ห้องน้ำห้องในน้ำก็บ่ท่วมคือแต่กี้นี่ ห้องน้ำนี่ท่วมเบิดเลยคันท่วมในบ้านนะเพราะว่าเพิ่นก็บ่สูนมีน้ำท่วมนะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดบ่สูงเข้ามาแต่กี้ใช่ไหมแต่กี้ เดี๋ยวนี้นะบ่ได้แหละใครเฮ็ดเฮือนก็ต้องเฮ็ดผมสีสูงๆแน่ ได้ได้ คือเฮือนเอื้อยชาวเล็มน้อยเพิ่นเฮ็ดก็สูงก็เพิ่นก็อยู่ได้ ห้องน้ำห้องในก็บ่ท่วม ถ้าสมัยเดี๋ยวนี้ท่วมพี่น้องเอ้ย บ่แม่น ตะกี้น้ำธรรมชาติเฮาธรรมดากะ บ่ท่วม ลงเต็มโกนเซนั่นกะ มันก็บ่ท่วมเลยพี่น้องน้ำโกนธรรมดา เดี๋ยวนี้นะท่วมพี่น้อง ท่วมปีใดกะ ข้าวจนตายเบิด ปีนี้ก็ระวังอยู่ย่านน้ำท่วมอีก น้ำท่วมแล้วก็ไปหาใส่เบ็ดใส่มองพี่น้องเลย แล้วเล็มน้อยก็ตึกสะดุ้ง ขี่เรือพายลงทั้งลุ่มเพื่อนชาวเล็มน้อยมีทุ่งนานี่บนเขา น้องชาวเล็มน้อยกับน้องไผ่น้องลาตีแล้วไปถ่ายใส่คลิปนะใส่ใส่เบ็ดนะพี่น้อง ก็เต็มเบิดเลยน้ำนะท่วมขึ้นมาเพื่อนพี่เลย แล้วก็ชาวเล็มน้อยก็ไปหาตึกสะดุ้งนะตะกี้ แต่ประธานมาอยู่พี่ ภาษา ตะกี้พี่น้องเด็กน้อยตะกี้ตึกสะดุ้ง พ่อก็ไปใส่มองเฮือคนละลำ ตั้งเถื่อใส่เล็มน้อยก็ไปใส่มองน้ำพ่อ ใส่เบ็ดตั้งเถื่อ ได้ปลามากับไม่ได้เห็ดไปทางละพี่น้องเห็ดแต่ปลาแดก ได้ปลาได้ปลามากับครัวแม่ครัวเห็ดปลาแดก ปลาแดกไว้ ไว้กินให้พี่น้องให้มันกุ้ม เห็ดไว้ มันเป็นปีหนึ่งพุ่นละจังได้กินพี่น้อง กินบ่เบิดแล้วก็แบ่งขายน้ำเน่พอได้ เงินค่าเกลือค่าห้ำบนเห็ดปลาแดกเลยพี่น้อง ขายเน่แบ่งให้ลูกให้เต้ากินแน่ให้พี่น้องแน่ น้ำท่วมตะกี้อันบ่าวเก่งเพิ่นยังน้อยตะกี้ เพิ่นบ่ได้ขี่เรือพี่น้องเพิ่นไปหาเก็บหอย เดี๋ยวตะกี้บ่มีหอยเชอรี่ได้มีแต่หอยขี้กระต่ายหอยปังหอยตัวมันแซ่บๆนะพี่น้อง บ่าวเก่งเพิ่นขี่กระซ้ำนะกระซ้ำ <laughs> กระซ้ำเล็กแม่เพิ่นกระซ้ำเล็กแล้วกระซ้ำยางแม่เพิ่นในเฮือนนั่นแหละ ลูกชายก็เอาลงปงเสกลงมาแต่คันไดเฮือนแล้วก็ บ่าวเก่งเพิ่นก็เข้านั่งแล้วเพิ่นก็เอามือพายไปเลย <laughs> หาเก็บหอย อันเพิ่นยังน้อยค่ะเพิ่นลอยน้ำเป็นอยู่ แต่กี้ ม่วนภาษาเด็กน้อยเลยพี่น้องเลย ข้าวน้ำกะขั้นผู้ใดข้าวลายกะแบกจ้างคนแบก แบกขึ้นไว้ชั้นเทิงเฮือนหรือว่าเห็ด บ่อนสูงๆเพื่อเลยง่ายนี้ งัวควายกะสเลมน้อยก็ไปไหว้อยู่บ้านอื่นผู้ จูงไปกับแม่กับน้อง จูงไปไหว้อยู่นอกบ้านผู้ แต่สเลมน้อยกับน้องก็ไปไปเลี้ยงงัว พายเรือไปก็บอกเก่ง พายเรือไปแล้วก็มีเรือล่มเถื่อหนึ่งพี่น้องโอ้ยขึ้นมาเดี๋ยวนี้ยังย่านอยู่ทะเลมันก็ได้ น้ำมันน้ำมันอยากบกพี่น้องมัน มันไหลลงเซเนี่ยมันสิไหลลงลงลงเซแม่น้ำใหญ่ ไหลผ่านทงนาใช่เล็มน้อยกับน้องขี่ผ่านทงนานั่น มันหลด เต้ใส่กกไม้ เรือล่มพี่น้องใครแต่มันบ่เลิกเรือล่มน่ะรีบลงบาดเดียว แล้วก็เป็นเห็นเรือนั่นอยู่ลุ่มหั่นแหละแต่ยื้อเทิงอยู่เรือน่ะ กระตากะเอาได้แต่กระตา เครื่องมันสิไปให้งัวใส่กระสอบไปใส่ไปแต่บ้านเพิ่นแหละสิเอาขึ้นไปให้งัว อยู่บ่อนที่มันน้ำบ่ท่วมพุ่นแหละ เครื่องก็ไหลไปนะ <laughs> ไหลอ่องลองอ่องลองไปตามน้ำพุ่นเลย บ่จักแนวเห็ดแหละกับน้องกะ ก็พากันยกเฮือขึ้นข้างหนึ่งก่อนมันจังซะได้พี่น้องยกขึ้นข้างหนึ่ง ยกให้มันเงือกขึ้นน้ำก็ไหลออกแล้วก็เฮือมันพูขึ้นแล้วก็น้องชายสแลมน้อยเพิ่นก็ซะบัดนี้ อ้าตัวย่าน น้ำมันไหลแห้ง ยังน้อยบ่ได้แม่นฉ่ำเดียวนี้พี่น้องเอ้ย กะแต่กี้ก็ แต่ว่าง่ายอยู่หั่นแหละทำภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ไปน้ำน้ำน้ำในก็บ่ย่านดอกลอยน้ำเป็นพี่น้องแต่ว่าคันน้ำแห้งแล้วก็ย่าน ใช่แต่มันอยู่ในทุ่งนาพี่น้องมันก็ บ่ลึกบ่บ่ลึกอะไร ปานนั้นนะว่าว่าย่านบ่ย่านเนี่ยย่านย่านคนเห็นว่าซั่นย่านอายคนมึงเนี่ยก็พากันว่าว่านะเฮ้ยไว้ไว้ไว้คนสิเห็นว่ะ แต่บ่ได้จักย่าน โอ้ยคนเห็นก็ดีแหละคือจังหนึ่งเขาก็มาเอาขึ้นซอย แต่แท้หากบ่มีคนดอกตอนนั้นนะเขาก็ไปโพไผโพมัน น้ำมันสิบกพี่น้องมันละทังลงแห้ง ไหลลงห้วยลงห่องแห้ง มืดครึ้มแต่เนาะสิตกอีกแล้วฝนเนี่ย ทุกว่าสิตกอีกแล้วพี่น้องแต่เริ่มน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจเพราะว่าแต่เริ่มน้อยก็สิ กอหญ้าต่อไปเนี่ยพี่น้องมึงนี่กอหญ้ามันแต่กอใหญ่ๆ งามกว่าฮอดหัวสิไข่หญ้าก็ได้หัวสิไข่น้ำหัวน้ำห้าวมันมีเบิดนั่นแหละพี่น้องบ่ทันได้แปลง บ่ทันได้เสียหญ้าออก ก็เลยว่าสิมื้อนี้ฝนบ่ตก แต่ละมื้อตกคู่มื้อพี่น้องเลย ออกจากเฮือนก็บ่ได้ยันลูกลูกออกมานำขึ้นก็หากระเซ้าไข่อะเทียว เจ็บคออบิดานคอเจ็บคอ ไปฉีดยาชักยากระเซ้าแล้ว แต่ละมื้อก็สิขอจบคลิปก็เด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสบายดี